สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำประเทศไทย ปฏิเสธข่าว รัฐบาลจีนจัดหาโดรนให้กับกัมพูชา เพื่อปฏิบัติการในการปะทะชายแดนไทยกัมพูชา ชี้เป็นภาพเก่า แสดงการบินเมื่อปี 67 ครับ 6 สิงหาคม 2568 มีรายงานว่าแฟนเพจ Chinese Embassy Bangkok สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ได้มีการเผยแพร่กรณีโฆษกสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย ตอบข้อซักถามของสื่อมวลชนดังนี้ครับ คำถามสื่อบางสำนักอ้างว่าเมื่อเร็วๆนี้จีนได้บริจาคโดรนให้กับกัมพูชา เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติการตามแนวชายแดนของกัมพูชา สถานทูตมีความคิดเห็นอย่างไรต่อเรื่องนี้ คำตอบก็คือหลังจากการตรวจสอบพบว่าข้ออ้างดังกล่าวไม่เป็นความจริง ภาพที่ใช้ในการรายงานดังกล่าวนั้นถ่ายในระหว่างงานแสดงการบินที่จัดขึ้น โดยบริษัท China National Aero Technology Import and Export Corporation ในกัมพูชาเมื่อเดือนมกราคม 2567 ซึ่งไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับสถานการณ์ปัจจุบัน ฝ่ายจีนขอยืนยันว่านับตั้งแต่การปะทะกันตามแนวชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชาในครั้งนี้ จีนในฐานะเพื่อนบ้านที่เป็นมิตร ได้ทำงานเพื่อลดความรุนแรงด้วยวิธีการของตนเอง จีนไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์ใดๆในเรื่องนี้ และสนับสนุนอาเซียนในการอำนวยความสะดวกในการหาข้อยุติทางการเมืองระหว่างไทยและกัมพูชาผ่านช่องทางของอาเซียน เราพร้อมที่จะสานต่อการสื่อสารอย่างใกล้ชิดกับประเทศในภูมิภาค ได้แก่ไทย กัมพูชา และมาเลเซีย เพื่อมีบทบาทเชิงสร้างสรรค์ในการเสริมสร้างการหยุดยิง และฟื้นฟูสันติภาพและเสถียรภาพในพื้นที่โดยเร็วที่สุด